เรียนท่าน ประธาน รองวิทยาเขตปัตตานี ท่านอาจารย์บุคลากร ทั้งฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ฝ่ายวิชาการแล้วก็ นักศึกษาทุกท่านนะคะ เดี๋ยว ยืนให้หายตื่นเต้นนิดหนึ่ง <laughs> ก่อนอื่นขอ แสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัลในวันนี้รวมทั้งนักศึกษาด้วยนะคะที่ได้รับทุนเนาะเพราะเป็นนักศึกษาที่ลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ที่รู้จักซึ่งเขาก็เหมาะที่จะได้เนาะที่รู้จัก สำหรับตัวเองนะคะเป็น ศิษย์เก่าศึกษาศาสตร์ เป็นศิษย์เก่าศึกษาศาสตร์แล้วก็มาทำงานที่คณะวตทวิทย์เทคโนเนาะ ถ้าเปรียบเสมือนศึกษาศาสตร์นี่เหมือนเป็นบ้านเนาะเหมือนเป็นบ้านพ่อแม่เลย แล้วก็ที่เป็นคณะวตทก็คือเหมือนออกจากบ้านไปทำงาน แต่แล้วเราจะผูกพัน ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน ผูกพันไม่ใช่เฉพาะสถานที่ผูกพันกับลูกศิษย์ด้วย ลูกศิษย์ทั้งโดยเฉพาะเอกฟิสิกส์นะ ของคณะศึกษาศาสตร์และวตท ที่เราจะผูกพันกัน ไม่ว่าจะทำอะไร ลูกศิษย์ทั้งสองคณะ เราจะกระเตงกันไปไม่ว่าจะทำกิจกรรมหรือออกค่ายอาสา ดังนั้นค่อนข้างที่จะสนิทกับนักศึกษาเนื่องจากว่าจะบางทีก็ไปกินนอนด้วยกันเนาะเวลาออกค่ายเราก็กินนอนด้วยกันบางทีก็เหมือนเป็นเพื่อนกันกับนักศึกษา ทีนี้ในความที่สนิทกันตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นข้อดีของ ตัวเราที่เราได้ทราบ นักศึกษาบางคนที่เขามีปัญหาเนาะ ที่เขามีปัญหาแล้วเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดกับคนอื่นแต่กับเราเขากล้าดังนั้นบางทีเราก็ไปเข้าไป ในจังหวะที่เขา ต้องการความช่วยเหลือ นะ บางทีเราดูเราเห็นเขาอยู่แบบ ซึมๆเราก็จะ เข้าไปถามเนาะ ว่า มีอะไรจะเล่าให้ครูฟังไหม คือเราอย่าถามในห้องใหญ่ๆเขาก็จะไม่กล้าเล่าเนาะ ก็ใช้วิธีเป็นกันเอง ในความเป็นกันเองตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าถึงเขาได้เยอะ แล้วการที่เราเข้าถึงเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะทราบปัญหา บางทีปัญหาทางวิชาการมันไม่เยอะเท่าปัญหาส่วนตัว ของเขาเนาะ บางทีก็ กลุ่มนี้เนี่ยเหมือนกับ หมดอะไรแล้วหนูไปต่อไม่ได้แล้วอาจารย์ ร้องไห้ไปไม่ได้แล้ว ในตัวเองนี่นะเชื่อเสมอว่าลูกศิษย์ของตัวเองทุกคน มีความสามารถแล้วก็ไปต่อได้ไม่เคยคิดว่าลูกศิษย์ตัวเองจะไม่มีความสามารถจะจบ เรียนจบได้ดังนั้นเป้าหมายของตัวเองเนี่ย ต้องทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้ลูกศิษย์ของเราไปถึงฝั่งเพราะว่า กว่าเขาจะมาถึงตรงนี้เนี่ย เขาถูกคัดเลือกมาแล้วเนาะ คือกว่าเขาจะถึงประถมก็โดนคัดออกถึงมัธยมก็โดนคัดออกไปบ้างแล้วใช่ไหมกว่าเขาเข้ามาถึงมหาลัยเนี่ยเราเชื่อเสมอว่าเฮ้ยเขาเข้ามาถึงนี่แล้วเราต้องส่งเขาให้ถึงฝั่งให้ได้ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ถึงฝั่ง เขากลับไปที่เดิม ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขากลับไปแล้วมันจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายขนาดไหน อย่างน้อยๆเขามามหาลัยมาเรียนมหาลัยอีกนิดเดียวเขาจบได้งานทำได้ไปช่วยพ่อแม่แต่ถ้าเขากลับไปบางทีความพ่ายแพ้ของเขาเนี่ยมันจะทำให้เขาไปสร้างปัญหาให้กับสังคมก็ได้เขาเกิดซึมเศร้า เป็นปัญหาของครอบครัวอีก ตัวนี้เป็นแรงบันดาลใจที่จะต้องดึงลูกศิษย์ ไปให้ถึงฝั่ง ค่ะก็อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าตัวเอง ลักษณะการทำงานของตัวเองเป็นแบบนี้สำหรับวันนี้น่าจะเป็นไม่ทราบว่าใช้เกณฑ์อะไรนะคะ <laughs> แต่น่าจะเป็นเกณฑ์ที่คลุกคลีกับนักศึกษาหรือเปล่าไม่ทราบนี่ลูกศิษย์มีเยอะเลยแถวนี้ <laughs> มีลูกศิษย์เยอะเลยก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับรางวัล อาจารย์ตัวอย่าง ที่ ขอบคุณคณะมทท.อาจารย์ คณบดีนั่งอยู่ด้วย ที่ส่งชื่อมาแล้วก็ขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์อาจารย์ RPP ก็เป็นลูกศิษย์เนาะ ใช้ได้แล้วแสดงว่าใช้ได้แล้ว ที่เสนอชื่อต่อขอบคุณมากๆแล้วก็ ขออวยพรให้ทุกคนในที่นี้นะคะที่ยังต้องเป็นอาจารย์แล้วก็ต้องทำงานหรือว่าเป็นนักศึกษา จง ดำเนินการตามวิถีทางตามหน้าที่ของเราแล้วก็มีความสุขกับหน้าที่ของเราขอบคุณค่ะ